ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผมรวมไปทั้งท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องพรานหมีใหม่ๆทุกคนด้วยครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านไปหาดักปลาไหลมั้งครับผมเนาะ เหยื่อที่ผมจะใช้ดักในคลิปนี้ก็จะเป็นเนี่ยแหละครับผมเหยื่อที่ผมเคยดักตลอดประจำครับผมนี่ครับผม กะปิจืดกับหอยเชอรี่ครับผมนี่สองอย่างนี้ครับผม แค่สองอย่างนี้ขอให้มีตัวครับผมเข้าแน่นอนครับผม มีตัวเป็นโดนและเป็นเหยื่อที่หาง่ายแล้วครับผมสำหรับแถวแถวบ้านผมเนาะ นี่เป็นกะปิจืดนะครับผมไม่ใช่กะปิเค็มเนาะกะปิเป็นกะปิจืด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแถวทางภาคอีสานแถวบุรีรัมย์บ้านแม่บ้านผมเนาะจะเป็นกะปิตาเรือใบครับผมแต่แถวบ้านผมนี่จะเป็นกะปิที่เขา ชาวบ้านเขาทำกันเองครับผมผมซื้อมาเป็นโลเนาะนี่ครับผม นี่ กลิ่นมันจะออก คาวๆหน่อยครับผมเนาะมันจะ ไม่เหมือนกะปิเค็มนะ กลิ่นมันนะครับผมกลิ่นมันจะแตกต่างกันเพราะว่าปลาไหลเนี่ยมันจะชอบของคาวอยู่แล้วครับผม เหยื่ออย่างอื่นก็เคยดักเหมือนกันครับผมแต่ไม่เข้าดีเท่ากับเนี่ยสองอย่างนี้ครับผมเนาะท่านใดที่ยังไม่เคยลองเลย FC ใหม่ๆหรือว่าท่านผู้ชมใหม่ๆที่เข้ามารับชมช่องพรานหมีใหม่ๆยังไม่เคยลองหรือ เอาไปลองดูก็ได้ครับผมท่านใดที่ทานปลาไหลครับผม นี่ก็เห็นฝนมันตกน้ำใหม่ๆมาลองดูครับผมเนาะ ทำง่ายๆครับผมเหยื่อสองอย่างนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการทำด้วยครับผมคนไหนที่เคยดูแล้วก็ดูอีกก็ได้ครับผมเนาะ ดูกันไปครับผมให้กำลังใจกันไปครับท่านใดที่ยังไม่ดูก็ดูแล้วลองไปทำตามดูครับผมท่านใดมีปลาไหลเยอะๆแถวแถวบ้านมองดูสภาพหมายสภาพคลองมีปลาไหลเยอะๆก็ลองเอาไป ทำดูครับผมเนาะ หรือท่านใดมีสูตรเหยื่อทางบ้านสูตรเหยื่อดีๆก็แนะนำผมหน่อยครับผมคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้ครับผมเนาะ ก็หอยเชอรี่เนี่ยนี่จับมาเมื่อเช้าก็ได้เท่านี้แหละครับผมเสร็จนกปากห่างหมดครับผมน้ำมันยังขึ้นไม่เต็มที่ครับผมนกปากห่างมันก็พอลงกินได้ครับผมจับได้เท่านี้แหละจับที่บ่อแถวสวนยางครับผมหอยเชอรี่ได้มาขนาดนี้ครับผมอุ้ยหมา มันกวนครับผมจับมาได้ขนาดนี้ครับผมขนาดนี้ถ้าเกิดว่าทุบแหลกๆแล้วก็จะได้ประมาณสัก5 ถึง 6 ลูกครับผม ไอ้ที่ผมจะใช้ดักนั่นก็เป็นตุ้มครับผมเนาะไม่ใช่รันนะครับผมใช้ตุ้มดักเอา มาเดี๋ยวลอง ติดตามมาดูผมว่าจะมีผลงานไหมก่อนอื่นก็ทุบหอยก่อนครับผม ไปครับเดี๋ยวจะทุบหอยกันก่อน เดี๋ยวผมปรับกล้องครับผม เดี๋ยวครับเดี๋ยว นี่ครับผมทุบเลยครับหอย ทุบแหลกๆแล้วได้ไม่เยอะนะครับนี่ เสียงดังหน่อยนะครับ ทุบอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยจน แหลกไม่ต้องแหลกมากครับผมพอแตกๆเนื้อตัวแตกๆครับผมใช้ได้แล้ว นี่ครับประมาณนี้ครับผม แหลกพอประมาณเนาะไม่ต้องให้แหลกมากครับผมเนี่ยประมาณนี้แหละมาครับผมทีนี้ก็เดี๋ยวมาละลายกะปิครับผม เอาน้ำในหอยเนี่ยแหละครับละลายเนาะ นี่ครับ แล้วก็กะปิเราเทใส่เลยครับผมเทใส่หมดเนี่ยแหละ ขยำเลยครับใช้มือเราเนี่ยขยำเลยให้มัน เข้ากันนะครับผมให้มันละลายพูดง่ายๆ ต้องหมักไปด้วยนะครับผมประมาณสักชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับผมหมักแล้วค่อยไปดักเอาตอนเย็นๆเนาะ พอดีเดี๋ยวผมไปกรีดยางรอ วันนี้เรากรีดยางรอเดี๋ยวตอนเย็นๆผมพาไปดักครับผมไม่ใช่ว่าใส่อย่างนี้เสร็จแล้วไปดักเลยนะครับผมหมักไว้ก่อนสักให้มันเข้าเนื้อหอยก่อนครับผมน้ำกะปิเราเนี่ยครับ มันคาวแมงวันเริ่มมาแล้วครับนี่ ปลาไหลนี่ชอบของคาวนะครับผม เหยื่อปลาสับผมก็เคยดักนะครับผมแต่ผมว่าอันนี้มันหาง่ายครับผมแถวบ้านผมหาง่ายแล้วก็ มันติดดีด้วยครับผม ทำคลิปไว้หลายคลิปอยู่ครับผมดักปลาไหล นี่จะไปลองไปเช็คดูเช็คหมายดูน้ำใหม่ๆนะครับผมจะมีตัวไหม นี่ก็ประมาณสัก5 ลูกจะไปดักสัก5 ลูกแล้วครับผมเหยื่อแค่นี้ นี่ขยำไปเรื่อยครับผมจนเนี่ยน้ำมันเป็นสีกะปิอย่างเงี้ยครับผม โอเค ได้แล้วครับ เดี๋ยวเทหอยใส่กระแป๋งนะครับ ควรจะใส่ถุงมือครับผมกลัวบาดมือระวังบาดมือ คมมากๆเลยนะครับนี่เปลือกหอยนี่ ระวังเอา บอกตัวผมเองแล้วก็บอก FC ด้วย <laughs> นี่ครับผม แล้วก็เทน้ำ เนี่ยครับผมน้ำกะปิน้ำหมักเราเนี่ยใส่เลย เห็นไหมเอ่ยกล้อง เทเลยครับผม นาน เดี๋ยวหาไม้คนหมักไว้สักพักครับผม ไม่ใช่สักพักดิหาไม้คนแล้วก็หมักไว้สักชั่วโมง2 ชั่วโมงครับผม2 ชั่วโมงอ่ะเต็มที่เอ้า แค่นี้ครับผมทำง่ายๆเนาะเหยื่อ2อย่างนี่แหละ เดี๋ยวลุ้นดูพร้อมๆกันครับผมตอนเช้า เดี๋ยวตอนดักเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมด้วยครับผมเดี๋ยวจะบอกวิธีการดักด้วยครับผมดักเนี่ยจะต้องเอาไอ้กระป๋องเหยื่อนะครับผม เอาที่ตักไปตักใส่ ในตุ้มเราอะ เวลาเราแหวกเสร็จแล้วครับผมแล้วเอาตุ้มตั้งในน้ำใช่ไหมครับผมแล้วก็เอา กระป๋องตักเทใส่เพื่อให้กลิ่นมันอยู่ตรงนั้นนะครับผมไม่ต้องใส่บนฝั่งนะ เดี๋ยวไปดูวิธีการดักดีกว่าครับผมอีก2 ชั่วโมงเดี๋ยวเจอกัน เนี่ยครับผมแค่นี้แหละแช่ไว้ สัก2 ชั่วโมงเดี๋ยวไปดักกันครับผมเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการดักด้วย มาครับเดี๋ยวมาดักตุ้มกันครับผม5 ลูกเนาะ หมักไว้ประมาณชั่วโมงกว่าๆครับผมไม่ถึง2 ชั่วโมงครับผม นี่ครับหมายที่ผมจะดัก เป็นร่องคลองเนี้ยครับผมหญ้ารกๆเนี้ยแหละ น้ำมันมาใหม่ครับผมนี่ เดี๋ยวลองมาลุ้นดูครับผมเดี๋ยวลองมาติดตามกันดูว่าจะมีผลงานไหมครับตอนเช้าเนาะ นี่ครับผมหมายเป็นอย่างเงี้ย ไปเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูครับผมเวลาวิธีการใส่เนาะต้องเอากระป๋องเหยื่อลงไปใส่ กับตุ้มเราข้างล่างเลยนะครับผมไม่ต้องใส่ไม่ต้องตัก เหยื่อใส่ข้างบนแล้วลงไปใส่ตุ้มทีหลังไม่ต้องนะครับผมเพราะว่า เราจะได้เอาน้ำหอยนะครับผมเทใส่เข้าไปด้วย มันจะได้มีกลิ่นครับผมกลิ่นคาวเนาะ ไปเดี๋ยวผมใส่ให้ชมครับผม เดี๋ยวหาทำเลก่อนครับ เนี่ยครับผมน้ำมันเพิ่งท่วมเข้าไปใหม่เนาะ เอาตรงนี้แหละครับผมสักหนึ่งลูก มันได้กลิ่นเดี๋ยวมันก็มาเองครับผม แหวกก่อนครับอันดับแรกเนาะ ไม่ต้องแหวกกว้างครับผมกะว่าตุ้มเรา เข้าได้5 ลูกครับผมเดี๋ยว รอดูตอนเช้าว่าจะเป็นยังไง ปลาไหลส่วนมากกลางคืนมันชอบหากินข้างฝั่งนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นบ่อ กว้างๆเนาะจะต้องหัน ทางด้านงาเข้าฝั่งครับผมแต่ทีนี้มันบ่อแค่นี้เองครับผม ไม่ต้องหันเอามีเบ็ดด้วย ไม่ต้องหันเข้าฝั่งก็ได้ครับผมหันทางไหนก็ได้ครับแบบนี้ ช่วงน้ำนี่ดักจนได้ขายเลยแหละครับผมเนี่ยแบบนี้ ใครดูคลิปก็คงจะจำได้ครับผมเนาะก่อนที่ผมจะตีผึ้งเนี่ย ได้ทุกวันครับผมดักทุกวันได้ทุกวันเนาะผมมีอยู่20ลูกครับผมตุ้ม แต่วันนี้เหยื่อมันน้อยครับผม หอยเชอรี่ค่อนข้างที่จะหายากเนาะ นกเสร็จนกปากห่างหมด ตักใส่พอประมาณครับผม พอดีพอดีไม่น้อยไม่มากครับผมน้อยเกินไปก็ไม่ดีครับผม เยอะเกินไปก็เปลืองเหยื่อ เนี่ยประมาณนี้แหละครับผม แล้วก็มันมีน้ำหอยอยู่เนี่ยครับผมน้ำจะได้ฟุ้งอยู่ตรงนี้กลิ่นคาวครับผม ฟุ้งอยู่ในนี้แหละเสร็จครับผมนี่หนึ่งหลัง ไม่ล้มครับผมหญ้ามันปิดไว้อยู่ ประมาณนี้ครับผมเนาะวิธีการดักเนาะเผื่อ พี่น้อง FC ใหม่ๆเข้ามารับชมยังไม่เคยเห็นผมดักปลาไหลครับผมเนี่ยครับผมดักง่ายๆอย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยวมาลุ้นดูตอนเช้า5ลูกครับผมว่าจะเป็นยังไงครับผม ไปเดี๋ยวผมดักที่เหลือกันครับผมเดี๋ยวตอนเช้ามาลุ้นพร้อมๆกันดูว่าจะติดให้เราสักกี่ตัวครับผมตุ้ม5ลูกครับ กับน้ำใหม่ๆอย่างนี้ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีตอนสายๆครับผม เดี๋ยวไปดูตุ้มที่ดักไว้เมื่อวานครับผมเนาะ5ลูก ว่าจะ มีแต้มมีตัวมีผลงานให้พี่น้อง FC ได้ชมหรือเปล่าครับผม น้ำใหม่ครับ น้ำเพิ่งจะเริ่มขึ้นครับผม เนี่ยครับเมื่อวานผมก็ดักไว้เนี่ยแหละบ่อเนี่ยแหละครับผมคลองเนี่ยแหละ ฝั่งเดียวครับผม5ลูกเนาะ นี่ลูกแรก โอ้โหเอียงๆมีตัวแน่ๆครับแบบนี้ แบบนี้มีตัวแน่ๆครับ นั่นไงครับผม กี่ตัวไม่รู้ครับนี่ นี่ครับผมเหยื่อหอยกับกะปิ โดนแน่ๆครับผมมีตัวนี่ แต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ นี่ครับ ไอโฟถือไว้ลูก กี่ตัวหนูน่ะ
ไม่รู้
2หรือ3ไม่รู้ครับผม ตัวเล็กๆ ฝั่งนู้นนะครับผมหน้าดักเนาะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าหาหอยได้นะครับผมเดี๋ยวจะข้ามไปดักฝั่งนู้น ต้องเดินอ้อมไปนู่นฝั่งนู้นครับผมเดินอ้อมไปข้ามนู้น เพราะทางนี้บ่อมันค่อนข้างที่จะยาวเลยครับผม ลูกที่สอง ลูกที่สองเป็นยังไง โอ้นี่ก็โดนครับผม2ตัวไม่ใหญ่ครับ เอาโฟถือไว้ลูกนี่ครับผมตัวไซส์นี่แหละ ประมาณ นิ้วโป้เท้าอ่ะ <laughs> แต่ว่าโป้มือก็เล็กไปครับนู่นโฟเดินกัดเดินนู่นก็ได้ลูกกัดเดินข้างบนนู่น มันลกลูก ลูกที่สามครับ ไซส์ไม่ใหญ่ไม่เล็กมากพอดีพอดีครับผม นี่ก็ติดครับผมอันนี้ตัวเดียวโอ้โหตัวนี้เหลืองเลย ปลาน้ำใหม่ครับผม ฮัลโหล เฮ้ยมันคันคายลูก
โอ้ย อะไรวะเนี่ยแม่งเป็นเนินลงลื่น
สามลูกกี่ตัวแล้วไม่รู้ครับผม เดี๋ยวไปเทดูอีกทีที่บ้านเนาะ อันนี้ลูกที่สี่โอ้ลูกที่สี่เอียงงาดันเลยครับผมไอ้ที่ใส่เหยื่อดันเลยครับผม มีตัวอยู่แล้วแต่ไม่รู้แบบไหนโอ้หนักหนัก โอ้โหกัด ตัวเบลอเลย ดูครับ กี่ตัวไม่รู้ครับนี่ โอ้แต่ตัวสวยๆนั้นเลยครับตัวนี้ไอ้ลูกนี้เนาะ
โคตรบ่ม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเทเหยื่อทิ้งก่อน มานี่ลูกเหลืออีกลูกนึง นี่ครับ ไหนหนูอย่าบัง นี่ครับผม ตัวสวยจัด
เมือก ดูเมือกดิ
เหลืองๆครับผม เดี๋ยวไปเทดูอีกทีครับผม โอ้นี่ก็ประมาณ โลกว่าๆลูกเดียว หลังที่ห้าครับ นี่ครับผมหน้าดักมากเลยครับผมฝั่งนู้นเนาะ นี่ก็ล้มๆอยู่นะ น่ะ นี่ก็2-3 ตัวครับผมตัวไม่ใหญ่เนาะ ติดทุกลูกครับผมนี่5 หลังเนาะ นี่ครับผมผลงาน ไหนหนูยกขึ้นดิลูก นี่ครับผลงาน ตุ้ม5 ลูก เนี่ยติดใจลูกนี้ครับผมเดี๋ยวไปเทดูที่บ้านอีกทีครับผม ไปลูกไป เนี่ยแหละครับผมเหยื่อ หอยกระปิ เหยื่อหาง่ายครับผมท่านใดที่ทานปลาไหลลองดูครับผม ไปครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่บ้านเนาะ มาครับผมตัดภาพมาบ้านเลยครับผมเดี๋ยวมาเทปลาไหลรวมกันดูครับผมเนาะ ว่าจะได้กี่ตัวครับผมได้มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวกุ๊กถือกล้องให้หน่อย ติดทุกลูกครับผม นี่เดี๋ยวดูลูกนี้ก่อนเลยครับผมนี่ นี่ครับลูกนี้ตัวใหญ่ๆสวยๆครับผมนี่4ตัวครับผม4ตัวตัวสวยๆครับนี่ อันนี้2ตัวเฮ้ยอย่าออกนะ4 6ตัวแล้วครับผม เมื่อกี้2ตัวเนาะอันนี้ตัวเดียว7ตัว
ตัวเท่าๆกันหมดเลย
ปลาไหลน้ำใหม่
เห็นน้าไหมเขามาถามอยู่นะ
เขาจะเอาอะไร
เออเห็นเขาถามอยู่
มันตัวเล็กก็เดี๋ยวจะเอาไว้กินอยู่เนี่ย กี่ตัวแล้วแค่7อ่ะ อันนี้นี่ครับผมนี่กี่ตัวไม่รู้
สองสาม
8 9 10 11ครับผม11ตัวแล้วครับผม อันนี้11เอ้ยอันนี้ปลากั้ง11 12 3 14 14ตัวครับ มีแมงไอ้ตับเต่าด้วยครับนี่ นี่ครับผมแมงตับเต่าติดมาด้วย เนี่ยครับผมผลงานเนาะ ตุ้ม5ลูกนี่ครับผมตุ้ม5ลูก กับปลาไหล10กว่าตัวครับผม เห็น แม่บ้านว่ามีน้าเขามาถามจะเอาอยู่ครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไว้ ต้มสักหน่อยสักตัว นานาชอบเมนูอะไรนะครับผมปลาไหลคอมเมนต์บอกหน่อยครับผม ส่วนตัวผมก็น่าจะเป็นแกงนะครับผมว่าอร่อย เนี่ยครับผมลองดักดูครับผมท่านใดที่ทานปลาไหลเนาะลองหาเหยื่อไม่ได้ครับผมลองดูกะปิกับหอยดูครับติดดีครับผมแล้วนี่มันเป็น น้ำใหม่ด้วยครับผมปลาไหลมันยังตัวไม่โตเท่าไหร่ครับผมตัว รุ่นๆเนี่ยครับผม ถ้าเกิดตัวไซส์เนี่ยสวยครับผมนี่ ไซส์นี่กำลังสวยเลยแต่นี่มันค่อนข้างที่จะยังไม่เต็มที่ครับปลาไหลเนาะเพราะมันเป็นน้ำใหม่ครับผมนี่ครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าครับผมลองเอาไปดักดูครับผมหรือท่านใดมีสูตรเหยื่อสูตรไหนดีๆนาใช้สูตรเหยื่ออะไรกันคอมเมนต์บอกใต้คลิปหน่อยครับผมท่านใดที่ดักปลาไหลอยู่เนาะ ตอนก่อนที่ผมจะ ตีผึ้งผมก็เนี่ยแหละครับผมใช้สูตรนี้แหละครับผมดักก็พอได้ขายแล้วครับผมเนี่ยครับอย่างที่เห็นเนี่ยครับผมตุ้ม5ลูกก็ได้อยู่10กว่าตัว ถ้าเกิดว่าตัวรุ่นๆเนี่ยจะสวยเลยครับอย่างว่าครับผม ไปครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน ครับสวัสดีครับผม